มื้อนี้มาห่างหนูห่างหนูสิได้งัวฮื้อสิได้อัน
ว่าหน่อยมันเป็นตาหักเนาะปูเนาะ
หนูก็บอกบ่ถือดอก งัวน้อยเห็นว่าแต่เห็นคนบ่นะ
อีว่าแต่ ฮะบ่
โอ้โหได้มีดตัดมาบ่ล่ะหึ
ตัวแรกลงไป เดี๋ยวนั่นพี่น้อง
เดี๋ยว
ใหญ่พี่น้อง โอ้มันตัวใหญ่เลย เดี๋ยว
แต่ไว้
เอาลงวะ
หมอกปอกบ่กระทั่งหน่อยโอ้เนาะเพิ่น โอ้โหรุ่นนี้ว่าท่านปอกอยู่
เอา
เอาดีใจหลาย
สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้พากันมาใส่หนูเด้อจ้ะอยู่ในคุกโค
สวัสดีครับพี่น้องอะมื้อนี้ครับออกล่าหนูเด้อพี่น้อง
ไม้นี่ไม้ทั้งน้องคุกโคกหมองเข้ามาใส่เบ็ดแล้วเนาะ
ทางที่ก็
เดี๋ยวจักหลังละคุยใส่
แล้วก็จะใส่ได้สองหลัง
นี่จักหลัง
มีอยู่90
เดี๋ยว ก็บ่หอยข้อย
บ่มีเสีย
เดี๋ยวหาให้เอาบ่
ไปจัดมา
วันนี้มากับปูรุ่นนะจะปูรุ่นใส่อีกทางหนึ่งจ้ะ ปูเป็นผู้ใส่งั้นที่เป็นผู้แม็กไว้ไม้ให้ ฮะ ใส่ซอยปุ๋ยจะข้าวกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจังลุ่นกันจ้ะ
ทำก่อนพี่น้องหากล้องมา
มันจะซ้ำคำก่อน ไป
สวัสดีครับไปรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยมื้อนี้มาห่างหนูครับ มื้อนี้มาห่างหนูห่างหนูสิได้งัวฮื้อสิได้อัน
ว่าหน่อยมันเป็นตาหักเนาะปูเนาะ
หนูก็บอกบ่ถือดอก งัวน้อยเห็นว่าแต่เห็นคนบ่นะ
อีว่าแต่เห็นเฮามาใส่เบ็ด
เรียนแต่คน พองไปใส่ล่ะ พองแมวไปใส่
พูดบุญแม่อยู่หม่องเฮาใส่เบ็ด
เนี่ย ก็สิใส่ลงสายนี่แล้วนะมื้อนี้ละฮะรุ่นกันครับตอนเขาแรกมื้อจังยามนำกัน
จ้า จังอย่างน้ำกันพี่น้อง
มื้อนี้อาวุธครบมือ
คุณมีจักหลังบ่ เบ็ด
ของปูนี่อยู่ประมาณ30
เบ็ดพะ
40อันอยู่
เบ็ดพะนะ
ลักบ่วงลักบ่วง
ลักบ่วงพี่น้อง
เบอร์ใหญ่
ลักใหญ่
ลักใหญ่มื้อนี้หาเที่ยถือหนูใหญ่
เบอร์ใหญ่อยู่น้ำปูนบ่
แม่นแม่นเบอร์ใหญ่เอาเบอร์จักเบอร์บ่
จักแล้ว
เอาไปสำรองจักอันก็ได้
ตีเอามากัน
เอา ไปลุ้นกันครับมันสิค่ำก่อน
มันหยอกตั้งว่าหน่อยอยู่นี่บ่ได้ใส่แล้วดอกเฮาไปเฮา ไปไปเล่นอุ้ยบอกว่าปากกับไปหล่นเนาะ พี่น้อง
ใส่เรียบร้อยแล้วค่ำๆพุ่นแล้วครับยังมายามนำกัน
เอาไปรุ่นประมาณจักอัน
30 40 40กว่าบ่อยู่เกณฑ์หลักห้านี่เบิดบุญ ของทองล้วนอยู่กับประมาณอยู่
ประมาณนี่ละ
60กว่า
6 เดือนแล้ว
ไก่คอดแล้วต้นนี้
จะขอดแล้ว
ไปก่อนละ
นะ
หลุดงานไปแรงครับพี่น้องนะ
ตัวทักตัวแม่พอดี
<laughs> เป็นหูยาวเป็นผู้ใดหูสั้นเนี่ยข่อย
ไปไปไป
ไปแล้วแล้วครับคำๆยังไม่ยำน้ำกันลองเมืองว่าสิหมานบ่
หลุด
เอาพี่น้องขอย่ำยามบ่วงเลยจ้านี่
โอ้ยามบ่วงเด้อบัดนี้ ยามของเบ้าปุ๋ยก่อนเพิ่นว่า
ไป
เทียบบ่เทียบมื้อนี้ละเบ้าปุ๋ยว่า
เป็นจังได
ทางนี้เนี่ยล่ะจิลงบ่วงอยู่ของสิ
บ่ทันฮอดพุ่น ไม้ไว้อยู่ที่ใส่ไอ้ปุ๋ย
เดี๋ยวละบ่วงซุ่มหนูพาไปแล้ว
บ่
ปกติ
เหมือนเดิมโอ้ใส่แม็กฟันของแท้เนาะ
ของแท้เลย ธรรมดาเด้ ฮะ
ข้าบ่วงบ่จริง
ข้าบ่
เขาบ่วงบ่
ไม่ข้าบ่วงบ่นี่
โอ้ยข้าอยู่ข้าอยู่
โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึกแล้ว
เอาไหมเอาไหม
พี่น้อง
คือบ่วงแล้ว
โอ้ย
โอ้ถึกบ่โอ้มันหลุดบ่วง
เอา บ่วง
บวกถอน
บ่วงถอน
เอา จิ้มด้วยเถอะจิ
ขี่น้ำหนัก
โอ้ย
เอาหนึ่งตัวหนึ่งเตี่ยมเฮา
มันถอนมันถอน
ใส่แล้วกงใส่ดิ
โกงสิ
โอ้เฮาได้มีดตัดมาบ่ล่ะหึ
บ่
เป็นได้แล้วโอ้ยบ่ได้มีดตัดมาตัดอันนั้นเนาะ
จับเลย
ตัวแรกแกแหกมัน
บ่นี่
มัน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  ตัวแรกลงไป
หนึ่งตัวหนึ่งแก้มดอกประตูมันคือ
มาแห้งเลย
มาแห้งแท้ใส่ละบ่วง
ไปเบิ่งของปู่ว่าสิติดสู่หลังเลย
ว่าแต่นั้นเด้อว่าติ
เดี๋ยวนั่นพี่น้อง
เออ
เฮ้ยบ่
มึงบอกว่า
บ่วงนั่น
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดหยุดหยุดขอโทษ แต้มสองต้นเบา
เต็มสอง ตัวตึงก็กันอยู่
พร้อมงามพร้อมงาม
งาม สวยสวยเดี๋ยวขออนุญาตกันเด้อพี่น้อง
ปลดซะก่อน
ปลดซะก่อน ซอยกันจ้ะ
สามัคคีคือพลัง
บ่ปุ๋ย สามัคคีคือพลังหักกันไว้ดีกว่าสั่งกัน
ทางกันไว้ดี ดีกว่าสั่งกัน คำขนของอสม
แม่น มีเงินมีคำแบ่งปันกันใส่
อ๋อมือโอ้ นี่ยังก่อน
คือปลา
เอามา โอ้เป็นตะหยกหัวแท้
ไปไม่อยู่
นั่นอีหลีได้ไปรุ่น
ยัง
ข้าบวงเลย
เอาว่ามันหนูขาบมาก
โอ
โอ้้พี่น้อง
คือปลา
เอาปลาบ่มีหัว
โอ้สะพอนบึงไกลแล้วเนาะ
ไอ้ปุ้ยเฮ้ยมันหนูขาบมาก เบิ่งเบิ่งปลาบ่มีหัวอีหลีปลาใหม่ๆอยู่เด้นั่น แม่นบ่
แม่นก็แล้วอยู่
เออหนูสิขาบแลนมาแหม คือตะหยกหัวเถอะพี่น้อง มาหางหนูได้ปลา
อันอื่น หลุดมันสมองอื่น
พี่น้อง แม่นบ่ คนละบ่วง
คนละบ่วง
ถือเย็นบ่ อยู่ใส่บุใส่หลักอยู่ใส่หลัก ฮะ เห็นหลักบ่ ระวังเด้อ ตัวสามจ้า ปูรุ่นอยู่กันแท้พุ่น ตัวที่สามแล้วขอ อนุญาตกันเด้อพี่น้อง มันมีหลักบ่
ถอนมาไปสร้างเลย
มันถอนมันหลังนั่นเนี่ยปุ้ยเห็นไปหลังนั่น ฮะ เห็นแล้วหลังนี่นะ มันหลังนี่ขึ้นแม็กนี่สองอันอยู่ ตัวสามจ้ะตัวสาม เดี๋ยวขอปลดจะเข้ากันเด้อพี่น้อง ตัวสามจ้ะ ลงไป ระวังนะ <laughs> ถึงอีกรอบพี่น้อง พี่ตัวนี้จ้ะ พี่ตัว พี่น้องเห็นไหมเอาไฟออกให้พี่น้องมาเบิ่งข้างในกัน คุงยงคุงยงพี่น้อง
เดี๋ยวอาจจะพักกัน
เสียงอีหยัง ไม่บอกได้ว่าถึงเรื่องหลัง ตู้ตู้อยู่ เดี๋ยวขอจะเข้ากันได้พี่น้อง ตัวที่สี่จ้า ตัว ลงไป ตัวหาจ้าพี่น้อง
โอ้คือมาแห้งเดี๋ยวเนาะ
ตัวหา
มาแห้งเป็นสาธิต
ตัวหาบ่วงกระลูดกระขาดก็มีพี่น้อง
ที่นี่ได้ตัวหน่อยอยู่ดีโยนบ่
<laughs> ตัวน้อยอยู่ดีอยู่อันนั้นก็บ่วงหลุด เอาซ้ำนี่ก็เอาละแหม
อยู่บ่เจ้าอยู่
โอ้ยมันบ่น้อยเลย
ก็ได้อยู่ได้กินไปหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง
ของวัยรุ่นคือบ่บุคือว่าปุ๋ยนี่บ่บุมื้อนี้ คนลุมไฟแห้งอีหลีเนาะ
ได้ พี่น้องดอกหญ้าแม่สมงามค่ะ นี่ มันมาคักมาแหน่แต่พี่น้อง ผู้ยามก็ยามไปเด้อบ่วง
โอ้ เงียบที่นี่ของวัยรุ่นเงียบแท้
ชมความงามก็ชมไป
เนี่ยวัยรุ่นเขาเดิน
รุ่นว่าท่านใดจักโตพี่น้อง
ตัวไกลทางนี้
เราเสียเอาอัน ตัวใหญ่ๆเป่งๆเขาว่าท่านใดอยู่
มันว่า
เพิ่นว่า
ไป
เอง พี่น้อง
แล้ว
แรงนี่ได้หาโตจ้ะ
หาตัว
หาตัว ไปรุ่นมาทันใดจักตัวอยู่พี่น้องเอ้ย
ถ้าเอาตัวใหญ่มื้ออื่น
บ่มันคือว่าปุ๋ยว่าสิรุ่นตัวใหญ่บ่ได้จักตัว
บ่ได้ก็นอกกอคือเก่าพี่น้อง
อื่นเช้าแล้วครับยังมายามกัน
ไปเฮา
ว่าสิหมานบ่ไปรุ่นสิได้แต้มบ่มื้ออื่น
เมียเมียเมียพี่น้อง
ยังพอกัน
ตอนเช้ามายามบ่วงนำกันเด้อพี่น้อง เช้าสวยเติบว่าจ้ะ ไอ้ปุ้ยว่ามันถอนพะนะ มันถอนหลักมาก
นำหาพี่น้อง
นำหา
พูดถอนมาผิด
มันมาเห็นอยู่พี่พี่น้อง กูจูอยู่นี่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่
แย่ซะมาหักหลัง ที่อาย
น่ะ น่ะ พี่น้อง
ก็ถอนมาไกลครับพี่น้องเลย
เดี๋ยว
เหี้ย
นี่
คือแล้วติ
ถึงแล้ว
ปะทู
ตัวใหญ่อยู่เด้พี่รุ่น
คือมันแต่ว่าเพิ่นมั้ย
นี่เติบอยู่ เอาถุงมือบ่ พี่น้อง
ปะทูปะทูบ่ปุ๋ยก็เปิดงานแหกแหกแหกมันอยู่
หมานบ่ แหกหลังอันด้าน
มา
ที่สองหลังที่สาม
หลังที่สอง
หลังที่สอง
เจ็บมือมาคือเลยพี่น้อง
ปวด
เดี๋ยวมือคือเลือ
หนีบกลับเลย
เนี่ย
อันเก่าก็มานำพี่น้อง
โอ้ยเอาไหม
ดีๆเด้อ
ปึ๊บ
โอ้ ตัวนี้คือเต็มดี เอาเขาลงไปเธอก็ยังว่าได้
สู้เข้ามา เออ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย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 โอ้บ่ได้เขาต้องเพียงใส่
เอา ปืนใส่อยู่หม้องซื้อใด
สี่ข้างในสิ
ติ
เห็นบ่ เห็นหลักบ่
ข้างในใส่ข่อยคือเฮ็ดจังซี่มันคือบ่เห็น อยู่หม้องใด
มันผ้าบ่วงนี้เลยติ
ผ้าบ่วงไปได้ไหน
มันบักตกใหญ่เทื่อบ่วงใหญ่ติ
เอาปุ้ยใส่ซื้อใด
ใส่ซื้อนั่นล่ะ
เห็นบ่น่ะ
บ่เห็นวัยรุ่นลักถอนอยู่
นั่นว่าแล้วตัว
โอ้ถอนสิ เอาหาจะแม่ที่
หาบ่แม่นตัวนั้นแท้เพราะว่าตัวนั้นมันหลักที่สองน่ะมันถอนไป
ถอน
มันบ่เห็นละ
แล้วอยู่นี่เอาไป
บ่มันไปฮอดพุ่นเด้
บ่
นี่
อยู่หม้องหันก็มีไหมติ
นี่เด้หมายอยู่นี่มึงขึ้นถืออยู่นี่เด้
บ่พี่เด้
เออ
ที่มันถอนแหมที่เราเห็นมันถอน
บ่นี่อันนี้
ไผ
ที่มันขึ้นมันก็ถืออยู่นี่ตัวนึงบ่แม่นบ่ กูได้ใส่ไว้อยู่นี่อยู่
มัน คนละอัน
นี่ห้อยมันถือ
มันมีสอง
จักถอนแล้ววัยรุ่น
เอ้า แสดงว่าถอนสองหลัก
ฮะ
ถอน
หลักนั่นกับหลังนี่
ถอน
หา
สองหลักเลยปู
พี่โอ้ย
ไส
เห็นฮะ
วินไหม
ฮะ
มุนเอเล่เลย
โอ้ยปู
เฟือง
มันวิน
โอ้
ขาดอันนี้ขาด
ขาด
ขาด
เอาหาไหม
เอา หา
เดี๋ยวอีกสักนึงสิ
เหลืออีกหลักหนึ่ง
โอ้ยเสียดาย
เหลือหลักหนึ่ง
บ่ได้เบิ่งหลักนั่นเบิ่ง
ต้องไปเบิ่งทางคุณเพราะแต่มันขึ้นไปคุณ เอาไม้ต่อ
โอ้มุนหมดวัยรุ่น
ก็จังว่าหลวงพ่อมันถืออยู่นั่น
มันถืออยู่พี่น้อง
มันจะไปฆ่าอยู่ไส
ขึ้นก็ถืออยู่หั่นแล้วว่ามันถืออยู่หั่นล่ะบ่ตัวนึง
มันถอนมานี่แหมที่เราเห็นมันถอนบ่ มันถืออยู่ แถวๆนั้นเดี๋ยวพี่น้องหาเบิ่งซอยกันก่อนเด้อจ้ะ ถ้าเตรียมมันขวมทางไปทางพุ่น เนี่ย
แม่นบ่ติ
ตัวหนึ่งพี่น้อง
โอ้สิบ่ได้อัน แขนเบาปุ๋ยบ่มื้อนี้
แขนป่อนไข่บ่
บ่บ่ถึงปานนั้นดอก โอ้ย เด้อล่ะ
พี่น้อง ขี้เมาหน่อย
ป.1 ป.2
เบิ่งฟ้าเนี่ยล่ะ
ป.4 ป.5 เดี๋ยวไก่
เงินเกิดเลยสิ
เดี๋ยวไก่มีไข่เดี๋ยวบ่อยู่เลยติ
บ่วงก็บ่เห็นหลายบ่วงพี่น้อง มันก็หกเนาะมึงเนี่ยพี่น้อง หนูมันก็สิอยู่นำหกหกนี่ล่ะมันบ่อยู่แปลนดอก
หมูอยู่แปลนก็แม่นอยู่นำ ทางติ
ใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ ขึ้นไปเอาขึ้นไปเอามันสิหลุด มันดิ้นแฮงโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้นี่ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปุ้ยเดี๋ยวถุงมือไปใส่ ตัวใหญ่พี่น้อง เอ้ย
สุดยอดเลย
อันตัวนี้บ่ถอนตัวนี้บ่ถอน
ถอน
ติ
แม่น จังซี่ล่ะหามันหลุดมันก็ต้องมาฆ่าหมองจังซี่
ไปกันหลวดไป
เนาะอันนั้นมันไปจังไดมัน
มันหลุด
หกปานนั้นมันว่าไปไกลเด้เนาะ
หลุดมือไปเลย
อันนี้มันขนาดมัน
อันนี้แปลนๆมันยังมาฆ่า
โอ้ยนับบ่ถ้วนพี่น้องบู
โอ้เพิ่น โอ้ยรุ่นนี้ว่าท่านพ่ออยู่
เอา
เอาดีใจไหล
นี่หยัง
โอ้ย แม่เพิ่นหมานเนาะนี่ไปทั่วแล้วบัดนี้ ไปนี่ดิก่อนคือเพิ่นบ่
โอ้ยยังเงินนี่หยังพี่น้อง ให้ถือสมถือซ่าแล้วเถอะแล้ว อ้าวพี่น้อง นี่พี่น้องอีกแล้ว
ที่เขาหู้ก่อนได้เนี่ย
กำลังสิเข้าหู้
เดี๋ยวล่ะ
นั่น
บ่น้อยเด้
บ่น้อยแล้ว
งามตัวนี้
ควรน่ะ
โอ้แน่นอนแน่นอน
โอ้นับบ่ถ้วน
ถุงมือกัน
บูได้เท่าใดแล้ว8 9พี่น้อง
มือแก้เพิ่นเลย
เอาสิได้ไปนำหาอีกกันบ่นี่บ่วงที่มันหลุด ไปเบิ่งจังน้อยเนาะฮอด3บ่วง3บ่วงบ่2หรือ3นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวอนุญาตจะเข้าย่ามันจังไป นับซอยกันพี่น้อง ลงไปพี่น้อง
เต็มกระสังพุ่นเลยสิบ่ได้ออกกระสังใหม่ติ
เต็ม
บ่ปุ๋ยคือโพดคือโพด
ผู้สิได้ใส่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ
คือคักแท้ติ
ตั้งเดียวนี่ แม่นละติ
พูดพูดพูด
ใส่
เห็นขี้บ่
ขี้ไว้น้ำเจ้าตัว
เนี่ย
เอาเด้องาน
พี่น้อง
ก็ถึง
จุงจุงจุงอยู่
เดี๋ยว
ตัวบ่ง่ายเลย
ตัวใหญ่อยู่ปู จุงจุงจุงเห็น
ขี้มูเห็นได้บัว
เจ้าหนีบนะ
เออ
พี่น้อง
เห็นล่ะ
ปลารุ่นสิบ่ได้หอยของข้อสิ
ว่าบ่
อันที่ว่าอ่อนอันแหมที่ไอ้ปุ้ยว่ามันอ่อน
เออขี้บ่นะ ถ้าบอกตัวบ่ได้
ว้า
โอ้
คนน่ะ
อันนี้ตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่
พี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
จะเล็บอยู่ไสน้อง
คิดก็บ่เห็น
จิ้มก็บ่เห็น
พี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เหลียวเบิ่ง
จู่
ไปเบิ่งไปเบิ่งว่างไว้เทิงเกียน อ้าวนี่กระไดยักมันอีหยัง
เยอะเย้ยแล้วติ
ไปเบิ่งของปูติดทุกหลังเลยสิคักเนาะ
เดี๋ยวติ
ปูก็สิฟ้อนอีก <laughs> แต่เบิ่งเด้อพี่น้อง
สิฟ้อนบ่เป็นสิสูบ่คุยบ่ได้ดอกมื้อนี้
เพิ่นเหลียวมาเพิ่นสิว่าเอาเป็นอีหยังคือสัก
คือสักดิน
สักดินสักง้ออยู่ เดี๋ยวรอกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ามีแต่เล็บห่าง โอ้ย
เรียกว่ามันเด้อ
เรียกว่าคือจังเนาะบัดนี้เนาะ
เอา ขี้มก็เสีย
ขี้ม
เอาหั่นน่ะอย่าเฮ็ดเสียเด้อบัดนี้เด้อเอา โอ้ยหยัดลงบ่
เต็มกงหมอกกอก
หยัดลงบ่
โอ้โธ่เพิ่นคือคักคือแหน่แท้ขอของดีนำนี่ตรงเนาะ
ว่าแม่นนั่นเอาข่อยมานำติกันเลยมัน
คืออยู่สิเรามีตู้มานำตินี่
มีตู้มานำแล้วส่วนเมียเถอะ
ไปเถอะกลับ
เดี๋ยวบ่สองบ่วงมาสิ
คือเขาอยู่
บ่เพิ่นเล่าเลยเราบ่อยู่ มันขุดใส่อยู่น่ะ ไอ้ปุ้ยมึงนี่ไอ้ปุ้ยถอดออกติ
ใส่ก็ได้ใส่เกียร์ได้หรอ
อยู่ปากท่อไหม เฮ้อมันขุดอันขี้ดินถมบ่วงไว้ โอ้ยออกจากนี่หู้นี่เขานี่ทางนี้ก็บ่มีปลอดภัยดี เอาหลังนั่นไปใส่
นั่นดิ
พุ่นไหม ลักพุ่นบ่เห็น อุ้ยถึกถึกถึก นั่นนั่น
ใช่ล่ะ
ถึกอยู่ถึกอยู่ เอาว่าตัวมันถอน เอาว่าตัวพี่น้อง
ใส่ละตัวหนูเอาถือไปตั้งไว้
มามาโอ้ยหนัก พี่น้อง อยู่ในลักสุดท้ายทำเอา บ่แม่นโตเหมือนนั่นดอกปู
บ่
โตเหมือนนั่นตัวใหญ่
ตัวนั้นตัวใหญ่
ตัวนั้นตัวใหญ่อันนี้ก็โอเค
15 16
เอา ของบ้าปุ๋ยสิเป็นน้ำหายอยู่สามหลังสี่หลังหาหลังหุ่นว่าเห็น
มันถอนไป
มันถอนพี่น้อง
มันถอนคนถอนบุ
มันสิถอนเองน่ะล่ะ เพราะว่าหนูมันหลายกระดอกกระเดียเนาะ ข้องหลายคักเฮามาแก่มือใหม่บัดรุ่นแต่ว่าของบ้าปุ๋ยนี่ ของปูรุ่นนี่สิมีหม่องใส่บ่ซั่นนี่
จังหวะอยู่
ของบ้าปุ๋ยเต็มละบู
อยู่ดอก
เอาเฮายามไปตะพี่เนาะ
ยามไปพี่ละขึ้นไปพุ่นละ
น้องปูใส่ทางผีพี่น้อง ไปไปบรรลุนเฮามาใส่ทางผีเมิดเลยเพราะว่ามัน
มันหลาย
มันไหล ถอนบ่วงกันไหลไปพี่น้อง ลุ้นกัน ปูรุ่นสิได้ฟ้อนบ่คือบ่ปุ๋ยบ่ไป พี่น้อง เก็บเบิ่งหญ้าซอยกันเพียงบัดนี้ ของปูจ้ะ
เบิ่ง ลักนี่กัน
ลักแหลกแหกหมานปานเงาหางบักใหญ่
โอ้ถือไป
ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องแล้วแม่มันสิพาไปเบิ่งกูจูอยู่นี่ นั่น
โอ้
แค่นี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้อเฮ้อบ่รู้ดอก
เอาถือนี่ไว้
ไม่วางสั้นอยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่
กุ๊กกุ๊ก
คือบอกเลย
เจ๊จักเหลียวเป็นหยังกะสิเว้าได้ตัว
กุ๊กกุ๊กคือกันตัว
กุ๊กกุ๊กคือกันจ้ะ
ลักบ่วงมันไปใส่หรือ
นั่นเด้ลักบ่วงที่ดีอยู่ ระวังมือจะเด้อ
ตัวใหญ่อยู่พี่น้องแล้วบ่เอาเด้ตัวน้อยหยังวะ
บ่รอบ่เตือนแน่นี่
โอ้ยฟ้อนไหมปู
โอ้ยตัวเดียวยังมาฟ้อนจะตายเพิ่นตัว
ฟ้อนแล้วเนาะ เฮ้ยตัวพี่ค่ะ
ตัวใหญ่ตัวอ้วนคัดพิเศษตัวบ่วงพวกนี้รุ่น
อ๋อนำเข้าไป
ทางที่ดอกเพิ่นได้ตัวเดียว
ล่องหลมมาเลย ล่องหลมมาแล้วของว่าปุ๋ยไหล
ปุ๋ยก็จัดทีดีดีได้วางช่วงหนึงหั่น
ให้มาอยู่นำกัน
มันไปอยู่ฟังเดียวมันยันของปูว่ามีหม่องลง
แต่ไปเลยเด้อ แต่ภาษาหนึงเขาเอิ้นนี่
อ๋อล้มปะ
เต็มแล้ว
แต่ลงไป
เออจะบอกได้อย่าไปตรวจไล่ เออบุญงานน้องพี่น้องเอ้ย
เอา
ปักใส่แน่
นั่นเหรอพี่น้อง
โอ้
ตัวสองตัวสองอุ้ยเราเอาขัดใส่อีหลีตัวนี้ แล้วบอเต้ตัวหน่อย
ตัวมีกี่เมาบ่มีแต่18 19ทั้งนั้นเลยของพวกนี้รุ่นนี่ เนี่ยเห็นว่าอะไร
ยับยับยับเอากันเด้อ
เอาเบาจับไป จับหางมันนำ
เอาเปิดเปิดเปิด
อย่าปล่อยเด้อโห
แต่ไว้
เอาลงวะ
ตีหมอกกอกบ่กระสั่งนี่หน่อยโอ้ หางผลจีดี
10 กว่าตัวคนนี้พี่น้อง คิดว่า พี่น้องนี่นับได้จักตัวแล้วเนาะ
แต่มันขึ้นก็มือสอง
<laughs> นับได้จักตัวอยู่ใน
นี่หมานอยู่ดอก
ไปไปแต่พอเอาอันเก่ามานำมาต่อกัน
โอ้สูตรของเพิ่น
แมนเอามาต่อกันให้มันได้ตัว <laughs> คนลังคนว่าเอาของเก่าไปหยังมันบ่หมานมันบ่แม่นเด้
มาต่อ
แม่นมองหันคือหมูหน่วยปล่อยมันหนู บ่แม่น
ใส่ที่ใดเนี่ย
ใบตองใบตองบ่แม่นเห็นใบตองคุ้มมุมอยู่ว่าแม่นแม่น เอากันพี่น้อง มีบ่อันนี้ บ่มี ไอ้ปุ้ยกระท่วงแห้งมันหันก็กระตกใจ มันนี่ก็โอ้วงในหูบักใหญ่พุ่น แปลนเดือดเติด
เห็นบ่อยู่
ติ สัมพรบ่มีเนาะมันบ่ได้
มันเปลี่ยน
ได้สองตัวปะ พี่น้อง เบิ่งกันเรื่อยๆบัดนี้อยู่ทางในพุ่นติ
เห็นอยู่เส้นป่า
เอา ขึ้นไปนี่แล้วพี่น้อง
รอทางนี้ก่อนก็ได้ผู้นี้ตัวมันที่อื่นกัน
นี่ละปู ป่านี่คืองามคืองามคักแท้
อย่างนี้ป้าปูน
พาพี่น้องมาเบิ่งกันกลางคืนพวกพี่น้องก็สิบ่เห็น
นี่ยังบ่ต้องจะจับ
เบิ่งยามมื้อเช้าจ๊ะๆกันไปเลยสวยงามเลยพุ่นน่ะปานอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์ อุรุ่น พุ่นน่ะ ป๊าดพี่น้องมันงามคักนี่ ดอกหญ้าแหม เฮ้ยเป็นตามาถ่ายรูปแต่ปู เป็นตามาถ่ายรูปยืนแบบ สง่างามแท้
ทีมงานมาเซลฟี่เพียง
<laughs> พาไปเซลฟี่อยู่ป่าหางหนู
มันบ่ถึกแล้วมันกัด
มันกัดพร้อมติ ก็เปลี่ยนเอิดเติดอยู่เนาะน้ำมูนี่เนาะ
บ่ขบ่วงกัดเฉย มันเปลี่ยนอยู่
เฮ้ยเป็นหล่องเป็นหล่องอยู่พี่น้อง แม่ห้อยมันขุดกินไหม
ใส่ดอกแถวนี่ ขึ้นข้างฝุ่นละ
แม่นบ่ปูหมุนไปอยู่ติ
ฝุ่นฝุ่น
ติโอ้ลงหม่องกันพี่น้อง แม่นแล้วติ
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้
ปีเลยโอ้ยแปลนเอิดเติด
มันถอนมันถอน ถอนบ่ โอ
ถอนถอน้ พ่อมงามพ่อมงาม
ว่างาม
17 18คือเก่าละ
นี่ละ
นี่ อึ๊บ
เอา
เอาเอิ้นเพิ่นนั่นเอามาใส่ใช่ไหมต้องล้วน
จ้าจ้า
เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง
เอา อย่าบอกกันเด้อ ลงบ่
ไปทางพุ่นยังไม่รุ่น
ระวังเด้อระวังเด้อ
เอาหัวไปทางพุ่นนะ
อึ๊บไป
ได้อีกได้อีก
ไล่ที่3พญรุ่น
เอ้า ไม่หยัง
เสียงหนูสีดังแก่ๆกัน
มันบ่ปุ๋ยติ
เฮ้ย โอ้ยหนูเขาโครงการวะ
ถอนนั่น เขาโครงการคนละครึ่ง
โอ้ย เลือดไหล สองตัวสำเร็จแล้วนี่
โอ้ยพุ่นพุ่นเครื่องหนึ่งปู
ใส่
ปูพุ่นเครื่องหนึ่งอยู่ในพุ่นเห็นบ่
เฮ้ย
โอ้ยพุ่น
โอ้ย
ถอนเราเขาคนโครงการคนละครึ่งสองตัวเลย
โอ้แล้วมันก็ลักถอนมันเขาโครงการพร้อม
สองตัวเลย
ยังว่า สัตว์ประหลาดสัตว์ป่า
สองตัวพุ่นเครื่องหนึ่งอยู่ในพุ่น ถอนหลายหลัง
เป็นตะกัวได้บ่
บ่เอา
เครื่องเดียวพุ่นเนี่ย
เขาโครงการแล้วเด้อไปเบิ่งบ่วงนี่
พุ่นเนี่ยเห็นบ่ไอ้ปุ้ย
ไปบ่วงเมื่อนั้นทิศ
โอ้ยพี่น้องมันอีหยังกัดมันเฮ้ยแม่นแมว
นั่น
โอ้เครื่องหนึงตัวนั้น
เฮ้ยแม่นหยัง
เออทางนี้ก็ตัวหนึง กินไปแล้ว
นี่อันหนึ่งหมายหนึ่งแต่ว่ามันอยู่หม่องใดล่ะ
พ่อจับเหยียบหางเหยียบหาง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง
เหยียบหาง
เหยียบหางเลยจึ๊บ
เฮ้ยหลุดแล้วพี่รุ่น
โอ้ยรถเร็วเร็ว
ได้ปะ
จักว่า
เขาหู้บ่
โอ้ยหู
โอ้มันกัดลวดขาดเลย
เขาหู้บ่
อยู่บ่ไอ้ปุ้ยอยู่บ่
จักว่า
เหยียบเบิ่งนะ
อยู่
เหยียบอยู่นี่
เหยียบอยู่แต่ว่ามันอยู่บ่
ดูว่าเขากู้
พอดีโอ้ยเนาะพี่น้อง โอ้ยหลุดบ่วงเรียนตะพืดตะพื้เขาหู
เฮ้ย โถ
พี่น้องเอ้ยใครต่ออยู่ในหูหน่อยอยู่
มึงดู ตกไงเลย
เอาเด้อ
อึบอึบอึบ
เอาเด้อฮะนี่ละพอ
เอ้ยใหญ่ๆอ้วนพี่น้องเอ้ย
มันดูดบ่วงขันเฮามา
บ่วงขาดเย็บแม่นบ่ท่านน้อยเนาะ
บ่วงขาดพี่น้อง
ใส่ละเบ้าอัน
แลนเขาห้วย
มีแตะเล็บโพดเด้
อีกแล้ว
ปุ้ยเหยียบปึ๊บ
อยู่ทางถงทางนี้อีกมึงนะ ถงไส้นี่ละ
เขาโครงการกันไหลบ่วง
มีแต่เล็บยังขึ้นแล้วแต่
เฮ้ย ห่วยเบิ่งดู เอาขี้หมดเด้
ฮะขี้อีกบ่
บ่แม่นขี้โอ้ยบ่แม่นอันนี้โอ้ย
ถ้าผิด เอาพี่น้อง
อยู่ในกระเป๋ามีบ่
ตีตัวนี้จ้ะ คันบ้านเขาโครงการกะหาหกตัวพุ่นเด้พี่น้อง
ทางเข้าไป
โอ้มันเขาโครงการมันยังมากินมันดูสองบ่วง
เต็มกระสัง
ได้อีก
เห็นได้กับแพ้เบาปุ๋ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ยอมรับซะด้วยดี
ยอมรับฝีมือคนหนุ่มได้ไปแห้งครับปานนี้
หล่อบายแต่บีแต่เล็บอยู่นี่แล้ว แล้ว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 อยู่
สุดท้ายใส่สุดแล้วพี่น้องเอ้ยพอรุ่นแพ้เบาปุ๋ยยับเยิน พอรุ่นก็ดีอยู่4-5ตัวอยู่เบาปุ๋ยนับหลง
นับให้โลดเด้อ
ถือว่าได้หลายอยู่
ร่วมกัน
ขอบคุณแฟนครับสุหมองสุบอนเด้อครับที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อยขอให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแห้งรักษาสุขภาพเด้อครับเช้านี้มื้อนี้พอรุ่น เบาปุ๋ยแม่น้องมันสินครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง